วันนี้หนูมีผลิตภัณฑ์มานำเสนอค่ะเฮีย นี่ค่ะ น้ำยาเคลือบเงารถชนิดวิเศษค่ะเฮียค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
น้ำยาเคลือบรถ เอ๊ะ ทำไมขวดมันจิ๋วขนาดเนี้ย
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นหัวเชื้อค่ะเฮีย ขวดแค่นี้นะ เอาไปผสมหนึ่งฝาได้อีกหนึ่งถังเต็มๆเลยค่ะเฮียค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอโทรหา ซี อี โอ บริษัทแป๊บหนึ่งเฮีย หนูจะช่วยเฮียเอง หนูเชื่อว่า ซี อี โอ เนี่ยจะลดราคาให้เฮียอีก เพราะว่าดูจากหูออร่าเฮียเต็นท์รถหรูยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย หนูว่าเฮียสามารถซื้อได้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวหนูโทรหา ซี อี โอ แป๊บหนึ่งนะเฮียนะ
เสียเวลา
โง่นี่ จะขายเท่าไหร่ดีวะเนี่ย พันห้าก็ไม่เอา ของเก่ามันพันสามด้วย หรือว่าจะเอาเป็นเก้าร้อยเก้าสิบดี เก้าร้อยเก้าสิบแล้วกัน โง่ๆอยู่ น่าจะเอาแหละ ต้นทุนกูขวดละสิบบาทเอง
โอ้โห ไม่ฝุ่นมันเยอะไงวะ โอ้ เลอะทุกคันเลยเว้ย น็อตเว้ย มานี่ดิ เฮ้ยแกดูแลรถยังไงวะเนี่ยหาฝุ่นหนาเตอะขนาดเนี้ยแล้วเดี๋ยวลูกค้ามาดูรถอ่ะจะขายได้ไหม นี่แกรีบไปเอาน้ำยาแล้วเอาผ้ามาเช็ดด่วนเลยทุกคันเลยเนี่ยที่มีขี้ฝุ่นเกาะเนี่ยไป โอ้ ไม่ไหวเว้ย วันนี้วันอาทิตย์ทำไมลูกค้าไม่มาเลยวะ นี่ก็เช้าแล้ว
สวัสดีค่ะเฮีย
เอ้าแม่หนู
<laughs> นี่
มาทำอะไรอ่ะ
เฮียเป็นเจ้าของเต็นท์รถนี้ปะคะเนี่ย
ก็ใช่อะสิ
อ๋อว่าแล้วเชียร์แหม
อันนี้ แม่หนูจะมาซื้อรถเหรอ
เปล่าค่ะเฮีย พอดีหนูก็มาดูดูรถเนี่ยแหละค่ะ
อืมเอาเลยทุกคันเนี่ยรับรองอ่าเฮียการันตีเลยว่าเครื่องดีแล้วนี่นะสีเงาวับ
โอ้ยขอจับหน่อยได้ไหมคะเฮียขา
อืมเป็นไงลื่นไหม
โอ้โหเฮีย ฝุ่นเกาะเต็มเลยอะ
โอ้โหมันก็ธรรมดาเดี๋ยวเฮียให้เด็กมาช่วยล้างให้รับรองเงาวับน่ะแมงวันเกาะไม่อยู่เลย
เอาแล้วปกตินี่ใช้พวกน้ำยาเคลือบเงารถบ้างหรือเปล่าเฮีย
ก็มีเฮียก็มี
เอาเหรอ
แล้วเด็กเด็กเขาเป็นคนเช็ดอ่ะ
โอ้โหแต่ทำไมฝุ่นมันหนาเกาะอย่างเงี้ย
ก็วันนี้มันมีลมอ่ะมันก็พัดขี้ฝุ่นมาเกาะนะแป๊บเดียวเดี๋ยวล้างก็หายแล้ว
อือหื อ วันนี้หนูมีผลิตภัณฑ์มานำเสนอค่ะเฮีย นี่ค่ะ น้ำยาเคลือบเงารถชนิดวิเศษค่ะเฮียค่ะ
น้ำยาเคลือบรถ
ใช่ค่ะ
เอ้ย ทำไมขวดมันจิ๋วขนาดเนี้ย
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นหัวเชื้อค่ะเฮีย ขวดแค่นี้นะ เอาไปผสมหนึ่งฝาได้อีกหนึ่งถังเต็มๆเลยค่ะเฮียค่ะ โอ้โห ขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้เป็นปีเลยนะเฮีย
เออแต่เฮียมีเยอะแยะแล้วมีเป็นลังเลย
เอามีเป็นลังแล้วทำไมฝุ่นมันยังเกาะรถอย่างนี้ล่ะคะเฮียค่ะ
อ้าวก็
โอ้โห
แหมมันก็ต้องมีเกาะบ้างแหละแต่เดี๋ยวเฮียเช็ดมันก็ออกแล้ว
อืมอืมอืมเฮียค่ะหนูจะบอกให้เลยนะคะ น้ำยาเคลือบเงารถตัวนี้ของบริษัทหนูนะ เพียงแค่เช็ดหนึ่งครั้งรถจะไม่มีฝุ่นเกาะอีกสองปีเลยเฮีย
เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไงอ่ะ
ไอ้ พูดจริงๆนะ อันนี้เนี่ยทางบริษัทเนี่ยเราทำการทดลองมาแล้วนะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยเชี่ยวชาญมาก หาน้ำยาสูตรพิเศษเลยค่ะเฮียทำให้พอเราเช็ดไปเนี่ยนะ แม้แต่ฝุ่นอนุภาคที่เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยยังเกาะไม่ได้เลยเฮีย ทดลองมาหมดแล้วเนี่ยโอ้โหเฮีย นี่มันหนาเตอะเลยแบบนี้ใช้ไม่ได้ โหเฮียใช้ยี่ห้อไหนเนี่ยเฮียลองมาใช้ของยี่ห้อหนูก่อนไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าเฮียลองใช้ของยี่ห้อหนูนะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะให้ราคาพิเศษสำหรับตัวทดลองเลยนะเอาไหม
เอาแล้วที่เฮียมีไปทำไงอ่ะทิ้งเหรอ
อืมก็มันใช้ไม่ได้ขนาดนี้แล้วเฮียใช้ต่อทำไมล่ะเฮียลองเอาของหนูไปใช้ก่อนแล้วเฮียจะรู้ว่ามันอะสุดยอดจริงๆเลยตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นน้ำยาพิเศษเฮีย
อย่างนั้นเฮียต้องทดลองดูก่อนแล้ว ถ้าดีจริงอ่ะเฮียถึงจะซื้อ
รับรองได้เลยค่ะเฮียตัวนี้นะคะเช็ดครั้งเดียวไม่ต้องปัดฝุ่นไม่ต้องดูแลรักษาความสะอาดรถได้ไปอีกสองปีเต็มเลยค่ะเฮียค่ะ
โถ แต่เฮียมีเด็กดูแลอยู่แล้ว
หื
นะแล้วเฮียต้องมาเสียเงินอีกทำไมล่ะ
ม ดูแลแล้วมันได้เท่านี้เองเหรอเฮียเฮียหนูพูดจริงๆนะหนูขายให้เฮียแบบราคาพิเศษของรุ่นนี้เลยขวดละ
เอา
สองพัน บาทเฮีย
หา ขวดแค่นี้สองพัน
เฮียแต่ขวดละ สองพัน แค่นี้นะเฮียเอาไปแบ่งเป็นน้ำเชื้อหนึ่งฝากับถังได้อีกเยอะมากขวดหนึ่งใช้ได้นานมากเลยนะเฮียหนูถามจริงๆนะเฮียเฮียจ้างเด็กมาเดือนเท่าไหร่โอ้โหแพงไหมแล้วทำความสะอาดได้ไหมเนี่ยดูถ้าเกิดว่าเฮียซื้อของหนูนะเฮียใช้ครั้งเดียวเฮียไม่ต้องจ้างเด็กดูแลรถไปอีกสองปีคุ้มแค่ไหนอะเฮีย อ่ะเฮียเอา
ไม่เอาอะ แล้วเดี๋ยวเฮียจะทำไงล่ะหาของที่มีเฮียมีในสต็อกตั้งเยอะแยะเนี่ย
แหมเฮียไม่อยากจะเสียงดังไปเดี๋ยวเต็นท์อื่นเขาได้ยินเต็นท์อื่นเนี่ยฉันไม่ลดให้ขนาดนี้นะ จาก สองพัน เนี่ย เหลือ พันห้าร้อย เฮีย พันห้าร้อย
โถ ลดไปแค่ห้าร้อย ทั้งพันห้า
อืม
มันแพงนะที่เฮียซื้อไม่ถึงนี่
อืม โอ้ยลดมาห้าร้อยบาทถือว่าเยอะมากแล้วนะเฮีย
แมวอะก็ยังแพงอยู่ดี
หืมลดห้าร้อยมันน้อยไปเหรอเฮีย
มันยังแพงไป
อ่ะหนูถามเฮียได้ไหมปกติเนี่ยเฮียใช้ขวดเท่าไหร่
ก็ที่เฮียซื้อมาเนี่ยมันพันสามแล้วแต่ที่ของดีเลยนะสั่งมาจากต่างประเทศเลย
อื ของหนูก็เลยแพงกว่าสองร้อยเองเนี่ยนะ
ก็แพงกว่าดิแล้วแล้วเฮียจะมาเสียแพงๆทำไม
อ่ะไม่เป็นไรเฮียเอางี้หนูอยากให้เฮียได้ราคาดีกว่านี้ งั้นเดี๋ยวหนูขอโทรหา ซี อี โอ บริษัทแป๊บหนึ่งเฮียหนูจะช่วยเฮียเองหนูเชื่อว่า ซี อี โอ เนี่ยจะลดราคาให้เฮียอีกเพราะว่าดูจากหูออร่าเฮียเต็นท์รถหรูยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยหนูว่าเฮียสามารถซื้อได้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวหนูโทรหา ซี อี โอ แป๊บหนึ่งนะเฮียนะ
เสียเวลา ของเราก็มีอยู่แล้วจะซื้อใหม่ทำไมวะ
โง่นี่ จะขายเท่าไหร่ดีวะเนี่ย พันห้าก็ไม่เอา ของเก่ามันพันสามด้วย หรือว่าจะเอาเป็นเก้าร้อยเก้าสิบดี เก้าร้อยเก้าสิบแล้วกัน โง่ๆอยู่น่าจะเอาแหละ ต้นทุนกูขวดละสิบบาทเอง โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะคุณ ซี อี โอ ค่ะ โอ้ยคุณ ซี อี โอ ลดให้เฮียเหรอคะ คุยแบบเจ้าเดียวเจ้าเดียวด้วยอะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวจะรีบไปบอกเฮียเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณ
เสียเวลาจริงๆว่ะเฮ้ย
ซี อีโอ โอ้เฮียเฮียจ๋ามามานี่เร็วมานี่เร็วได้แล้วฉันได้แล้ว
อะไร เสียเวลาจริงๆเลยอะ
เฮีย ฉันฉันพูดตามตรงเลยนะตั้งแต่ฉันทำงานเซลล์มาเป็นสิบปีฉันไม่เคยเห็นว่ามีใครได้ราคาพิเศษขนาดนี้มาก่อนเลยเฮีย ซี อี โอ ใจดีมากเฮีย
อะไรราคาพิเศษ
เมื่อกี้หนูให้เฮียพันห้าจากสองพันใช่ไหมแต่ว่า
อืม
ซี อี โอ ให้ลดล็อตนี้เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบขวดละเก้าร้อยเก้าสิบเฮีย
มันก็เยอะเหมือนกันว่ะ เออยังถูกกว่าของที่เราซื้อ
ใช่เฮีย ใช่เฮียเหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบเองแต่ว่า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 มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งนะ
อ่ะงั้นขายอะไรอีกอ่ะ
เฮียต้องเปิดบิลแรก หนึ่งพัน ขวด
เปิดบิลหนึ่งพัน
ใช่
มันไม่ต้องเยอะขนาดนั้นน่ะ
โหเฮียต้องเปิดบิล หนึ่งพัน ขวดไงได้ขวดละเก้าร้อยเก้าสิบเองนี่หนูจะบอกให้นะ
มัน
หนึ่งพัน ขวดสมมติเฮียใช้ไม่หมดเฮียเอาขวดที่เหลือไปขายต่อยังได้เลยเฮียกำไรเน้นๆนะเฮีย
เฮ้ยแต่มันก็ยังเยอะอยู่อ่ะ
อ่ะเฮียจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ในสต็อกที่หนูเอามาวันนี้นะตอนนี้เหลือแค่ประมาณห้าร้อยขวดเองเฮียมันขายดีมากมันเป็นล็อตสุดท้ายแล้ว
ห้าร้อยขวด
ใช่เฮียเอางี้เอางี้เดี๋ยว
อ้าวแล้วถ้าห้าร้อยขวดมันยังได้ราคาเดิมอยู่ป่ะ
ไม่ไม่เอางี้เดี๋ยววันนี้หนูให้เฮียไปก่อนสต็อกที่เหลือห้าร้อยขวดแล้วเฮียจ่ายมาแค่ครึ่งราคา
เดี๋ยว ห้าร้อยขวดแต่ราคายังเท่าที่ลดให้ป่ะเก้าร้อยห้าสิบอะไรน่ะ
ใช่ อ่ะ ใช่เก้าร้อยเก้าสิสิบลด
อ่ะเก้าสิบ
เออเหลือห้าร้อยขวดห้าร้อยขวดเท่ากับห้าแสนบาทเฮียเฮียจ่ายมาแค่ห้าแสนวันนี้
อืม อืม ห้าแสน
อ่าแค่ห้าแสนเองวันนี้ห้าแสนเราเอาไปห้าร้อยขวดก่อนส่วนล็อตที่เหลือเนี่ยหนูต้องโทรสั่งจากโรงงานไงอ่าหนูต้องไปเปิดบิลเพิ่มจากโรงงานไงอีกห้าร้อยขวดเดี๋ยวหนูให้เด็กเอามาจากโกดังให้วันพรุ่งนี้เลยแล้วอีกห้าแสนเนี่ยเฮียค่อยจ่ายวันพรุ่งนี้โอเคไหม
อืม เอ่อ เอ่อเออ
อ่า เฮียล็อตนี้ล็อตสุดท้ายแล้วนะผมไม่เคยเจอ ซี อี โอ ใจดีขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย บอกเลยว่าเต็นท์อื่นไม่ได้ราคานี้นะเฮีย จริงๆ
เอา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 ก็เอา
อื
ถ้างั้นน่ะเดี๋ยวเอาของเนี่ยไปลงที่ออฟฟิศนู่นนะแล้วเดี๋ยวเฮียจะไปเอาเงินให้
ม อ๋อได้เลยเฮียสะดวกจ่ายแบบไหนอ่ะ
เฮียจ่ายเงินสดสิ
อ๋อโอเคได้เลยเฮียถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นเดี๋ยวหนูไปเอาของจากรถหนูไปให้เฮียตรงนู้นนะ
เออ เออ
โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นนะเฮียนะ อุ้ยเฮียเนี่ย
นับดีๆนะเอาให้ครบนะ
ครบห้าร้อยขวดแน่นอนเฮียเฮียเนี่ยนะ
อ่ะเฮียไปละ
มีความคิดดีมากเลยเจอกันนะเฮียนะ
เออ
เห็นโง่จริงๆ ต้นทุนกว่าละสิบบาทได้แล้วห้าแสน โอ้ยเฮีย มาแล้ว
ครบนะ
สต็อกห้าร้อยขวดเฮียอะเช็คได้เลยเฮีย แฮะ ขวดเหมือนเมื่อกี้เลยเห็นไหม
อืม
ครบห้าร้อยเฮียเดี๋ยวเฮียไปนับอีกทีก็ได้นะ
อืม
ส่วนที่เหลืออีกห้าร้อยขวดเนี่ยเดี๋ยวให้เด็กที่โกดังเนี่ยเอามาให้พรุ่งนี้ตรงนี้พรุ่งนี้เช้าแน่นอนได้แน่นอนเฮียอีกห้าร้อยไม่พลาดเฮีย
ไม่พลาดนะ ไว้ อ่ะ นับดู
โอเค ห้าแสนน้อยเฮีย
ครบนะเฮียมีเครื่องนับเงินอยู่
อ่า โอเคเฮียขอบคุณมากเลยนะเฮียนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพอเด็กมาส่งของเสร็จแล้วปุ๊บเฮียก็จ่ายตังค์กับเด็กได้เลยอีกห้าแสนเนาะเฮียเนาะโอเคถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวฉันต้องรีบขอตัวไปก่อนพอดีมีงานที่เฮียต้องโกดังอีกอะ โอ้เฮียแล้วขออีกอย่างนะ เฮียอย่าไปบอกใครเด็ดขาดนะเฮียต้องรูดซิปปิดปากแน่นๆเลย
อืม
ว่าฉันเนี่ยให้ราคาพิเศษนี้กับเฮียเพราะว่า ซี อี โอ ฉันเนี่ย ให้ราคาพิเศษกับเฮียแค่เต็นท์เดียวเท่านั้นโอเคนะโอเคนะ
ได้
โอเคเฮียนะฉันไปก่อน
ได้ได้ได้
อุ้ยตายแล้วเฮียบอสโทรมาเนี่ยสงสัยมาสั่งอีกเจ้าหนึ่งแล้วลูกค้าเดี๋ยวหนูรีบไปก่อนนะเฮียนะแค่นี้ก่อนนะ
เออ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 
ค่ะฮัลโหลฮัลโหลค่ะจ้าค่ะบอสขาสวัสดีค่ะ
เอออย่าลืมนะพรุ่งนี้อ่ะ
ป๊านั่นใครอะครับ
อ๋อมันเป็นเซลล์อ่ะมาขายน้ำยาที่เคลือบรถอ่ะแล้วนี่นะ
อ๋อ
ราคาขวดหนึ่งสองพันต่อไปต่อมาลดให้เหลือเก้าร้อยเก้าสิบบาทนี่น้ำยาอืม นี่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 ของแท้เลยนี่ส่งมาจากนอกเลยนะแล้วเชื่อไหมขวดนึงบอกทาแล้วเนี่ยสองปีขี้ฝุ่นไม่มีเกาะ เฮ้ยเราก็ประหยัดนะไม่ต้องจ้างคนมาเช็ดรถด้วยแล้วนี่พอสั่งมาตั้งพันขวดเนี่ยแต่วันนี้เขาให้มาห้าร้อยขวดก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาส่งอีกห้าร้อยขวด
ป๋าทำไมมันแพงจังอะ
แพงอะไรเนี่ยนี่เขาลดจาก สองพัน นะเหลือเก้าร้อยเก้าสิบลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วคิดดูเนี่ยเราสั่งมาเยอะๆนะเดี๋ยวเราไปขายต่อเต็นท์อื่นเว้ยเนี่ยเราก็ขายพันห้าแล้วกำไรอีกห้าร้อยกว่าบาทต่อขวดเว้ยเฮ้ยพอฉลาดนะวะ <laughs>
ผมว่ามันแปลกๆนะป๊า
แปลกอะไรอ่ะ
ขอดูหน่อย ขวดแค่เนี้ยเก้าร้อย
ทำไม อ้าว อ้าวก็นี่มันเป็นหัวเชื้อไง
สี
เฮ้ยสองปีนี่เขาบอกขี้ฝุ่นไม่เกาะเลยนะเว้ย
สรรพคุณมันเวอร์ไปหรือเปล่าป๊า
เวอร์อะไรเอาเขาบอกจริงๆอ่ะ
หืม กลิ่น
กินอะไร
โอ้ป๊า นี่มันกลิ่นน้ำยาล้างจานนี่
อะไรวะ
เนี่ยป๊าลองดมนะป๊าไม่เชื่อ
เฮ้ยมันอาจจะเอากลิ่นนี้ใส่มาก็ได้
มันมีโรงเรียนที่สอนทำน้ำยาล้างจานเพื่อนผมก็เคยไปเรียนผมก็ยังเคยไปศึกษาเลยป๊า เนี่ยต้นอืม
เฮ้ยจริงเหรอวะ
ทำมาเนี่ยต้นทุนขวดหนึ่งอะไม่ถึงห้าบาท
ฮะ คนละห้าบาท
อืมป๊า
นี่นี่ปลาขาดทุนคนละเก้าร้อยกว่าบาทเลยเหรอ
ใช่ป๊าป๊าโดนหลอกแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ตายห่าแล้วเฮ้ยนี่นี่ นี่เอ็งรีบตามมาเลยเนี่ยเห็นหลังไวๆอยู่แน่เดี๋ยวพ่อโทรเรียกตำรวจเองไปรีบไปตามเลย
เออเออ โอ้ป๊าเชื่อคนง่ายนะป๊าเนี่ย
เร็วมันยังไม่ไป เฮ้ย หนึ่งเก้าหนึ่ง ฮัลโหลฮัลโหล ตำรวจเหรอครับเนี่ยมีมิจฉาชีพมาหลอกขายของผมครับใช่ คือตอนนี้มันยังอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยผมให้ลูกตามไปจับแล้วครับรีบมาที่นี่ด่วนเลยนะครับ ใช่ครับ ฮะใช่ใช่เต็นท์รถตรงเอ่อถนนเอ่อชัยพฤกษ์นี่แหละครับ ได้เดี๋ยวผมส่ง location ไปให้นะครับ ครับรีบมาเลยนะครับ
ป๊าจับได้แล้วป๊าจับแล้ว
โอ้ย
ป๊าแล้ว
จับมานะจับไว้
จับแล้ว